สรุป quest ลุงซากากิช่วยเหลือเลจิร็อก สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับโอ้โหเช้าๆแบบนี้นะฮะมาทำคลิป นะฮะจริงๆก็กิจกรรมนะฮะเริ่มมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะก็คือชาโดมันมาบุกอีกแล้วนะครับชาโด อะไรล่ะโอ้แก๊งล็อกเก็ตมาบุกอีกแล้วนะครับ ก็จะมี quest เพิ่มขึ้นมานะครับ quest จากการหมุนเสานะฮะก็คือ เอาชนะนะครับลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ต2ครั้งก็จะได้ชิ้นส่วนเรดาร์มานะครับชิ้นส่วนนี้จะเอาไปประกอบร่างนะให้ครบ6อัน เพื่อจะได้เป็นเรดาร์สีขาวนะฮะไปตามตีคริสอาโลแล้วก็เซียร่านะครับ แล้วก็จะมีนะครับ quest พิเศษ นะฮะในช่องพิเศษ แต่ ต้องสำหรับคนที่ ทำ quest เก่าเสร็จแล้วเท่านั้นนะครับ quest เก่าของ ซากากินะครับคราวที่แล้วจะเป็นอะไรอันตราบีดสักอย่างหน่วยพิทักษ์อันตราบีดมั้งครับ นะฮะอันนี้ก็ Shadow Disturb นะครับ ก็ การรบกวนนะในเงามืดอะไรสักอย่างนะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับ ก็เริ่มมาแล้วแล้วมีมาแล้วนะครับมาดูว่า quest มีอะไรบ้างนะครับคือการตีซากากิเนี่ยคุณต้องทำ quest เหล่านี้ถึงจะได้เรดาร์สีดำเมื่อได้เรดาร์สีดำแล้วคุณถึงจะเจอซากากิเพราะฉะนั้นเรดาร์สีดำไม่มีขายและหาไม่ได้ จะได้จากการทำ quest ที่มีกิจกรรม Shadow มาแต่ละครั้งเท่านั้น แล้ววันนี้นะครับ โปเกมอน Shadow สามารถเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนท่านะฮะจากท่าระเบิดอารมณ์นะครับหรือ Frustration เป็นท่าอื่นได้แล้วนะครับ มาดู step ที่1นะครับ จับโปเกมอน15ตัวนะฮะจะได้ Pinap Berry นะครับ หมุนเสาหรือ หมุนเสาโปเกสต็อปหรือว่ายิมนะครับ5ครั้ง จะได้โปเกบอล10ลูกนะครับ เอาชนะลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ต3ครั้ง นะครับ จะได้ชิ้นส่วนเรดาร์นะครับ ชิ้นส่วนลึกลับ reward ใหญ่จะได้ XP 1,000 นะฮะ Stardust 1,000 แล้วก็ได้จับอารอนนะครับ step ที่2ครับ จับโปเกมอน15ตัวนะฮะได้ Pinap Berry ให้ Pinap มาเยอะจัง transfer หรือว่าลบโปเกมอน10ตัวนะฮะจะได้ Great Ball 10ลูก นะครับ เอาชนะ แก๊งล็อกเก็ตนะฮะลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ต6ครั้ง นี่ฮะจะได้ชิ้นส่วน นะฮะลึกลับ3อันเลยนะครับ แล้ว reward ใหญ่จะได้ XP 1,500 Stardust 1,500 แล้วได้จับกาเวเลอร์นะครับ Step ที่ 3นี่ฮะเอาชนะคลิป นะฮะเอาชนะอาลอกันอาโลอาโลอาโล อาโลคลิปแล้วก็เสียล่าทั้ง 3 ตัวเอาชนะให้ได้ก่อนนะครับ แล้วจะได้ XP 2,500 นะครับคนละ 2,500 นะครับก็เป็น 7,500 นะฮะ อาโลคลิปแล้วก็เซียร่าจะมาจากการสะสม นะฮะชิ้นส่วนเรดาร์แล้วจะได้เรดาร์สีขาว แล้วก็ไปตีทีละคนทีละคนทีละคนนะครับ เมื่อชนะแล้ว reward ใหญ่จะได้ XP 2,500 Stardust 3,000 และชิ้น จะได้เรดาร์สีดำแบบนี้ เห็นไหมครับ เรดาร์สีดำแบบนี้1อันเพื่อเอาไปตามหาซากากิ นะครับ พอเราได้เรดาร์สีดำมาแล้วนะครับเรดาร์สีดำนี้ได้จาก quest นี้อย่างเดียวเลยนะครับคือ quest เกี่ยวกับ Rocket เท่านั้นนะครับหาซื้อไม่ได้นะจ๊ะ มันก็ step ที่ 4 นะครับเขาจะให้ตามหาตัวซากากินะครับถ้าหาเจอก็ได้ Hyper Potion 10 อัน ถ้าเข้าไปสู้ นะฮะจะได้ Ultra Ball 10 ลูก แล้วก็ถ้าชนะ จะได้ Max Revive 6 อันนะครับ reward ใหญ่จะได้ XP 3,000 Stardust 3,000 แล้วก็ได้จับ Sableye นะครับ step ที่ 5 ก็ไม่มีอะไร claim reward จะได้ Stardust 7,500 นะรวมแล้วนะ XP 5,000 แล้วก็ อันนี้อะไรอะStardust อีก 2,500 นะครับแล้วก็ สับปะรดเงิน 2 ลูก นะฮะ แล้วก็จะมี shiny ใหม่นะครับที่จะเข้ามานะฮะจากการที่แก๊ง Rocket เนี่ยเขาเทคโอเวอร์ก็คือแพนชามนะฮะ นี่จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับแล้วก็ร่าง2เขาแพนโกโร่นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่เป็น อะไรอะกราฟิกเมื่อวานอธิบายไปแล้วนะไอสิ่งพวกนี้นะครับจะอยู่ในไข่12 โลนะฮะ แพนชาม จะอยู่ในไข่12 โลนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ quest ไม่ได้ยากอะไรเดี๋ยวเช้านี้ผมอาจจะออกไปตามล่า quest แล้วกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะครับคอมเมนต์กันมาได้ครับสงสัยอะไรให้ถามนะฮะถ้าตอบได้ผมก็จะตอบในนั้นเลยถ้าทำเป็นคลิปได้ผมก็จะทำเป็นคลิปให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ